แอนนาเผยเคลียร์กระติกแล้วยันลูกไม่ได้มรดกอะไรปัดยุ่งไอจีแตงโมวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์แอนนาพิธีกรชื่อดังได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวโดยมีใจความถึงประเด็นการพูดคุยเรื่องแตงโมนักแสดงชื่อดังที่พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตกับกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมโดยแอนนากล่าวว่าเคลียร์กับกระติกแล้วนางเล่าทุกอย่างหมดสิ้นสภาพจิตใจนางย่ำแย่พอสมควรสมบัติอะไรของโมก็คือของโมลูกกระติกไม่ได้รับอะไรเช็ค account ใน ไอ จี ไม่มีใคร login สิ่งที่จะทำสุดท้ายคือแต่งหน้าให้เพื่อนจัดงานให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายคุยกันยาวมากถามทุกข้อสงสัยหมดแล้วที่เหลือให้ตำรวจกับการชันสูตรออกมาถ้าตรงกันก็จบส่งเพื่อนขึ้นสวรรค์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ